มนุษย์3คน3ชีวิตที่ผูกพันกันด้วยคำว่าเพื่อน ได้พาตัวเองเข้ามาในอาณาจักรแห่งนี้ โจ๊กคือผู้นำทาง เขาเติบโตมากับเรื่องเล่าของพงไพร จิตใจของเขาเคารพยำเกรงในทุกสิ่งที่มองไม่เห็น ตี เพื่อนผู้ตามที่ดีเสมอ เขามาที่นี่เพราะเพื่อนของเขามา ความกลัวในใจถูกกดทับไว้ด้วยความไว้ใจที่มีให้เพื่อนทั้งสอง และต้า ชายหนุ่มผู้เชื่อมั่นในสิ่งที่วิทยาศาสตร์พิสูจน์ได้เท่านั้น สำหรับเขา ป่าก็คือป่า ภูเขาก็คือภูเขา ไม่มีอะไรมากไปกว่าสิ่งที่ตาเห็น เร็วหน่อยพวกมึง จะถึงแล้วเว้ย
นิดเดียวของมึงนี่กี่โลวะโจ๊ก เดินมาครึ่งวันแล้วนะเว้ย สัญญาณโทรศัพท์ก็ไม่มีสักขีด
เออน่ามาเที่ยวป่ามึงจะหาสัญญาณไปคุยกับใครวะ สัมผัสธรรมชาติหน่อยเพื่อน
นั่นสิโจ๊ก ฉันชักจะเมื่อยแล้วนะ เมื่อไหร่จะถึงที่พักสักทีเนี่ย
พ้นตรงแนวไม้นั้นไปได้ก็ถึงแล้ว คนนอกไม่มีใครรู้จักหรอก รับรองว่าเด็ด
เออดี จะได้รีบกางเต็นท์และโดดน้ำให้ฉ่ำปอดเลย ดอนชิป
และแล้วพวกเขาก็มาถึงจุดหมาย สวรรค์กลางพงไพรที่ซ่อนเร้นจากโลกภายนอก ความงดงามของมันทำให้ความเหนื่อยล้าตลอดทั้งวันจางหายไปในทันที
โห สวยจริงว่ะ
เป็นไงแล้วกูบอกแล้ว สวยใช่ไหม
รีบกางเต็นท์กันเถอะ จะได้มีเวลาเล่นน้ำก่อนที่จะมืด
เมื่อพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า อาณาจักรแห่งพงไพรก็เปลี่ยนจากฉากความงดงาม เป็นการเฝ้ามองอย่างเงียบงัน ความมืดกลืนกินทุกสิ่งจนหมดสิ้น เหลือเพียงแสงสว่างและความอบอุ่นจากกองไฟที่มนุษย์สร้างขึ้น
แม่งเอ้ย มืดชิบหาย มองอะไรไม่เห็นเลยว่ะ ถ้าไม่มีกองไฟนี่คงหลอนน่าดู
ก็เออสิวะ อยู่ในป่าเขาพวกเราก็แค่ผู้อยู่อาศัย ต้องให้ความเคารพสถานที่เขาด้วย
เจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าที่เจ้าทางทั้งหลาย ลูกช้างชื่อต้าขอรับ มากางเต็นท์พักที่นี่สักคืนนะขอรับ ถ้ามีหวยเด็ดๆก็มาเข้าฝันบอกกันบ้างนะขอรับ
เฮ้ยต้า มึงจะพูดเล่นแบบนี้ ไม่ดีเลยนะเว้ย
โหยอะไรของมึงวะโจ๊กกูแค่พูดเล่นๆจะซีเรียสทำไมวะยุคไหนแล้วยังจะมาเชื่อเรื่องผีสางนางไม้อีกเหรอวะ
กูไม่ได้บอกให้มึงเชื่อ แต่เรื่องแบบนี้ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ไม่รู้เหรอวะ ป่าทุกที่มีเจ้าของนะเว้ย
เออใจเย็นๆกันก่อนนะพวกแกสองคนเนี่ยเจอกันทีไรต้องทะเลาะกันทุกทีเลยอ่ะ เฮ้ยเอากิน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 ไก่จะไหม้หมดแล้วเนี่ย
คำพูดที่ไร้ซึ่งความยำเกรง ถูกเปล่งออกมาโดยผู้ที่ไม่เคยเข้าใจ หารู้ไม่ว่าทุกคำที่เอื้อนเอ่ย ทุกการกระทำที่แสดงออกมา ล้วนถูกจับจ้องด้วยดวงตามากมาย จากในเงามืดที่กองไฟส่องไปไม่ถึง ความเหนื่อยล้าจากการเดินทางทำให้เปลือกตาทั้งสองหนักอึ้ง และในที่สุด พวกเขาก็เดินทางเข้าสู่ห้วงนิทรา มันคือผู้มาเยือนแห่งรัตติกาล ร่างของมัน เล็กเท่าเด็กอายุ10 ปี ผอมเกร็งแต่กลับมีหน้าท้องที่ป่องออกมาอย่างผิดส่วน ผิวหนังเหี่ยวย่นคล้ำดำ ผมเผ้ายุ่งเหยิงราวกับรังนก และเป้าหมายของมันในค่ำคืนนี้ คือเลือดสดๆจากร่างของมนุษย์ผู้หลับไหล
เออ อร่อยวะ
เฮ้ย อะไรวะตีร้องทำไม
เป็นอะไรฝันร้ายเหรอ
ผี มันดูดเลือดกู ผี
ต้าไม่รอช้าคว้าไฟฉายที่วางอยู่ใกล้ๆมาเปิดส่องไปที่ผีกองกอยทันที แสงไฟฉายจ้าทำให้เห็นใบหน้าที่น่าเกลียดน่ากลัวของมันชัดเจนยิ่งขึ้น แต่มันก็ดูตื่นกลัวแสงไฟเช่นกัน
ตัวอะไรวะเนี่ย ผีเหรอ ตัวแค่นี้เนี่ยนะ
ต้ากระโจนออกมาปรีเข้าไปเตะผีกองกอยอย่างแรง เฮ้ยต้ามึงทำอะไรของมึงวะหยุดนะเว้ย
ไอสัตว์ประหลาดมันดูดเลือดเพื่อนกูเหรอ มึงตายซะเถอะ
ต้ากูบอกให้หยุดมันจะตายอยู่แล้วผีกองกอยนอนแน่นิ่งอยู่บนพื้น มีเลือดสีคล้ำออกมาจากปาก ร่างของมันกระตุกเบาๆ 2-3 ครั้งก่อนจะสงบไป
มึงจะเข้าไปทำไมอีกวะ มันอาจจะแกล้งตายก็ได้
มึงทำเกินไปวะต้ามันแค่ป้องกันตัวแต่มึงเล่นมันซะตายเลย ขาเดียวตัวเล็ก หน้าเหมือนข้าง ไม่ผิดแน่เลย พ่อกูเคยเล่าให้ฟัง เรื่องผีป่าชนิดหนึ่งแต่มีสมบัติมากมาย มันมีขาเดียวชอบออกหากินตอนกลางคืน ดูดเลือดจากนิ้วเท้าของคนที่นอนในป่า มันร้องว่ากองกอย กูว่านี่คือผีกองกอย
ชิบแล้ว เสียงอะไรวะ
เงียบไว้อย่าส่งเสียง เสียงเรียกขาน คือสัญญาณแห่งความตาย พวกมันมาแล้ว มาตามเสียงร้องสุดท้ายของพวกพ้องที่สิ้นลมหายใจ
แม่งเอ้ย มากันเยอะขนาดนี้เลยเหรอวะ
พวกมันจะทำอะไรเรา
พวกมันอาจแค่จะมาตามหาเพื่อน อยู่เฉยๆ อย่าให้พวกมันรู้ว่าเราอยู่ในนี้ ฝูงผีกองกอยหยุดห้อมล้อมเต็นท์ของพวกเขา แต่พวกมันก็ไม่ได้บุกเข้ามา มีผีกองกอย2ตัว ที่ดูตัวใหญ่กว่าตัวที่ตายนิดหน่อยพวกมันมีลักษณะคล้ายกันมาก ทั้งสามเดาได้ในทันทีว่า พวกมันคือพ่อและแม่ของตัวที่ถูกทำร้าย ผีกองกอยตัวพ่อเมื่อเห็นร่างของลูกตัวเองนอนแน่นิ่ง มันส่งเสียงร้องที่แหลมสูงและโหยหวนออกมาอย่างเจ็บปวด ฝูงผีกองกอยทั้งหมดที่อยู่ด้านนอกต่างส่งเสียงร้องระงมตามกันมา เสียงของพวกมันเต็มไปด้วยความโกรธแค้น และความเศร้าโศก ผีกองกอยตัวพ่ออุ้มร่างของลูกมันถอยออกไป จากนั้น ฝูงผีกองกอยทั้งหมดก็ค่อยๆกระโดดจากไปในความมืด ทิ้งไว้เพียงเสียงร้องที่ค่อยๆแผ่วเบาลงจนเงียบหายไป
เมื่อกี้ ที่มึงเล่าเรื่องสมบัตินะโจ๊กมึงพูดจริงดิ
มึงกำลังจะพูดอะไร กูรู้ว่ามึงคิดอะไรอยู่นะ ลืมไปซะ
ทำไมวะมึงไม่เห็นเหรอว่ามันมีจริงทุกอย่างที่มึงเล่ามันเกิดขึ้นจริงถ้าผีมันมีจริงสมบัติมันก็ต้องจริงดิวะ
มึงอย่าบอกนะว่ามึงกำลังคิดจะ
ทำไมวะก็ในเมื่อพวกมันทำร้ายเพื่อนเราก่อนถือว่าเป็นค่าทำขวัญแล้วกัน
มึงบ้าไปแล้วเหรอวะต้า มึงเห็นไหมว่าพวกมันมีกันกี่ตัว แล้วมึงเป็นคนฆ่าลูกมันนะเว้ย สิ่งเดียวที่เราต้องทำตอนนี้คือรอให้เช้าแล้วรีบไสหัวออกไปจากป่าแห่งซวยนี่
หนีกลับไปไหนวะโจ๊กกลับไปให้พ่อมึงดูถูกว่าเป็นได้แค่นักเดินป่าไปวันๆเหรอ หรือจะให้ตีมันกลับไปทนให้พ่อเลี้ยงมันด่าเช้าด่าเย็น ตี มึงอยากมีบ้านเป็นของตัวเองไม่ใช่เหรอวะ ที่ที่ไม่มีใครมาด่ามึงได้เงินเท่านั้นเว้ยที่จะซื้อมันมาได้
และแล้วเมล็ดพันธุ์แห่งความโลภที่ถูกทิ้งไว้ก็เริ่มผลิบานในใจของต้าอย่างรวดเร็ว สำหรับเขาเหตุการณ์เมื่อครู่ไม่ได้เป็นลางร้ายแห่งความตาย แต่กลับเป็น ลายแทงที่นำไปสู่ขุมทรัพย์ เขามองไม่เห็นความน่ากลัวของอสูร แต่กลับเห็นประกายของทองคำที่รออยู่เบื้องหน้า มึงฟังกูนะต้า ในตำนานเขาว่าไว้ ใครที่ไปขโมยของของมัน ผีกองกอยจะตามไปทวงคืนถึงบ้าน มันจะล้วงตับไตออกมาแดกตอนหลับเลยนะเว้ยมึงอยากตายแบบนั้นเหรอวะ
ตำนาน เรื่องเล่า มึงก็เห็นแล้วนี่ว่ามันเป็นตัวอะไร ก็แค่สัตว์ประหลาดตัวเล็กๆเหมือนลิง ที่พวกมันเยอะเพราะเราบุกมาที่ถิ่นมัน แต่ถ้าเราตามไปที่รังมันฆ่ามันให้หมด ใครจะตามไปทวงของคืนได้วะ
ฆ่าหมดเลยเหรอต้า กูไม่เอานะ กูกลัว เรากลับกันเถอะนะ
ตี มึงฟังนะ มึงอยากมีชีวิตแบบนี้ไปตลอดเหรอวะ ที่ใครๆก็ข่มเหงมึงได้ ถ้าเรามีเงิน เราจะมีทุกอย่าง จะไม่มีใครกล้ามาดูถูกมึงอีก กูจะปกป้องมึงเอง มึงไม่ต้องกลัว ขอแค่มึงเชื่อใจกู
สำหรับผู้ที่อ่อนแอคำมั่นสัญญาถึงชีวิตที่ดีกว่า คือสิ่งที่หอมหวานที่ยากจะต้านทาน ความกลัวในภูตผีเริ่มพ่ายแพ้ให้กับความกลัวในชีวิตจริงที่ต้องเผชิญอยู่ทุกวัน
ส่วนมึงโจ๊ก กูนึกว่ามึงจะใจถึงกว่านี้ซะอีก ที่แท้ก็ขี้ขลาดตาขาวดีๆนี่เอง กลัวแต่เรื่องผีสางงมงาย ถ้ามึงไม่กล้า ก็อยู่ที่นี่ไปคนเดียวแล้วกัน กูกับตีจะไปกันเอง
กูไม่ได้ขี้ขลาด แต่กูมีสติ สิ่งที่เรากำลังจะทำ มันคือการฆ่าตัวตายชัดๆ
มันคือทางรอดต่างหาก ทางรอดเดียวที่จะทำให้ชีวิตพวกเราดีขึ้น มึงจะเลือกอะไร กลับไปจนเหมือนเดิม หรือจะเสี่ยงไปกับกู
ก็ได้ กูไปกับพวกมึงก็ได้แต่ถ้ามีอะไรเกิดขึ้น อย่ามาโทษกูก็แล้วกัน ในที่สุดมิตรภาพก็พ่ายแพ้ เหตุผลที่ถูกลบล้าง และสัญญาณการเอาตัวรอดก็ถูกบดบัง ด้วยคำสั้นๆเพียงคำเดียว ความโลภ ทั้งสามเดินตามรอยเท้าไปอย่างเงียบเชียบ ป่าในยามนี้ดูน่ากลัวกว่าตอนกลางวันหลายเท่า ร่องรอยนำทางพวกเขาจนมาถึงจุดหมาย ในนี้แน่ๆ กูได้ยินเสียง ภายในถ้ำนั้น พวกมันนั่งกอดเข่ารวมกันเป็นกลุ่มๆ บางตัวกำลังนอนหลับ บางตัวกำลังส่งเสียงสะอื้นให้เบาๆ ตรงกลางกลุ่ม ผีกองกอยพ่อและแม่กำลังกอดร่างไร้วิญญาณของลูกตัวเองเอาไว้ สายตาของทั้งสามกวาดไปรอบๆ และแล้วพวกเขาก็เห็นมัน ขุมทรัพย์ในตำนาน มันมีอยู่จริง และมันมากมายเกินกว่าที่พวกเขาจะกล้าฝันถึงเสียอีก
พวกมันส่วนใหญ่กำลังหลับ ที่เหลือกำลังเศร้า ไม่มีใครระวังตัว เราจะบุกไปพร้อมกัน ใช้มีด จัดการพวกมัน
แล้วตัวพ่อกับตัวแม่มันล่ะ
เก็บสองตัวนั่นก่อน และที่เหลือก็ง่ายแล้ว จำไว้อย่าให้ใครรอดไปได้แม้แต่ตัวเดียว
ในวินาทีนั้น อสุรกายที่แท้จริงในถ้ำแห่งนี้ ไม่ได้มีขาข้างเดียวอีกต่อไป แต่มันคืออสุรกายสามตน ในคราบของมนุษย์ที่กำลังจะก่อกรรมทำเข็ญที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตของพวกมัน สามร่างมนุษย์เคลื่อนไหวในเงามืดราวกับภูตผีเสียเอง ความเมตตาสงสารถูกลบล้างจนหมดสิ้น เหลือเพียงความปรารถนาอันแรงกล้าที่จะครอบครอง เสียงคร่ำครวญของผู้สูญเสีย กำลังถูกแทนที่ด้วยเสียงกรีดร้องแห่งความตาย เวลาผ่านไปไม่นาน เสียงกรีดร้องก็ค่อยๆเงียบลง เหลือเพียงเสียงหอบหายใจของมนุษย์ทั้งสาม ภาพโถงถ้ำที่บัดนี้เต็มไปด้วยภาพศพของผีกองกอยนอนเกลื่อนกลาด เลือดสีคล้ำไหลนองไปทั่วพื้น ผสมแสงเรืองรองสีเขียวจากผนังถ้ำทำให้ภาพตรงหน้าดูราวกับฉากจากขุมนรก
<laughs> สำเร็จสำเร็จแล้วโว้ย พวกเราทำได้
รวย พวกเรารวยกันแล้ว <laughs>
สมบัติเป็นของพวกเราแล้ว สมบัติ พวกเขาหัวเราะให้กับชัยชนะ หัวเราะให้กับความร่ำรวยที่อยู่ตรงหน้า โดยไม่รู้เลยว่า เสียงหัวเราะนั้น ได้ปลุกบางสิ่งที่หลับไหลอยู่ในส่วนที่ลึกที่สุดของถ้ำ ให้ตื่นขึ้นจากการจำศีล ตำนานไม่ได้เล่าไว้ทั้งหมดมันไม่ได้บอกว่าฝูงผีกองกอย มีจ่าฝูงที่แข็งแกร่งที่สุดคอยคุ้มครองอยู่ มันคืออสุรกายบรรพกาล ผู้พิทักษ์ขุมทรัพย์ และบัดนี้ มันได้ตื่นขึ้นมาพิพากษาโทษตาย ให้กับผู้ที่บังอาจมาสังหารครอบครัวของมัน
ไม่เอาแล้วกูไม่เอาแล้ว ช่วยด้วย
ผีกองกอยยักษ์โถมเข้าใส่ตา เสียงกรีดร้องด้วยความทรมานเจ็บปวดของตาดังก้องไปทั่วถ้ำ
ไม่ไม่ไม่
และแล้วก็เหลือเพียงเขา ผู้ที่เคยพยายามจะยับยั้ง แต่สุดท้าย ก็พ่ายแพ้ต่อความโลภ ไม่มีเสียงร่ำไห้ของผู้รอดชีวิต ไม่มีเสียงเล่า ที่จะถูกส่งต่อไปยังโลกภายนอก เรื่องราวของสามสหาย เริ่มต้น และจบลงในคืนเดียวณโถงถ้ำแห่งความตายแห่งนี้ เมื่อแสงแรกของวันมาถึง ผืนป่าก็กลับคืนสู่ความสงบอีกครั้ง ราวกับไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้น ร่องรอยของการมาเยือนของมนุษย์ จะถูกสายฝน และกาลเวลาชะล้างจนเลือนหาย เหลือเพียงความลับ ที่พงไพร จะเก็บงำเอาไว้ ตลอดกาล